หนึ่งสี่ใช่ไหม อ่าเอาหนึ่งสี่มา ขอบล้อ FALCON นะครับเราก็มีจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสี่ศูนย์หรือไม่ก็หนึ่งสองศูนย์นะครับที่ กำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้นะฮะ นี่ก็เป็น น่าจะเป็นชุดล้อนะครับของมีโอนะฮะที่น้องๆแถวบ้านนะครับ เอามาให้ติดตั้งนะครับกับขอบล้อสีดำนะครับของ FALCON เห็นสีดำไหมทางนู้นอ่ะ เออเอามา คว่ำเลยตันคว่ำคว่ำแล้วตันมา อ่า นี่ก็เป็นหนึ่งสองศูนย์นะฮะตั้งนี้ ตอนนี้นะครับขอบล้อ FALCON เราจำหน่ายนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หลังจากที่เคยจำหน่ายนะครับสี่ร้อยสิบเก้า ตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ข้าวของนะครับเริ่มแพงนะครับเราก็ขยับตาม ทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ก่อนนะครับสี่ร้อยสิบเก้าจนตอนนี้นะครับปามาเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะฮะ ภายในระยะเวลาสองปีนะฮะ ธรรมดานะครับ เราจำเป็นนะครับที่จะต้องขึ้นตามนะฮะ อ่าแกะมา ที่จริงนะครับตัวนี้นะครับที่อื่นนะครับเขาจำหน่ายนะครับ ก็น่าจะประมาณห้าร้อยกว่า นะครับบางพื้นที่นะครับมีถึงหกร้อยแปดสิบกันเลยทีเดียวนะฮะ แต่เรายังจำหน่ายสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ